ครับ
นะครับวันนี้ผมมีภาพนะครับบรรยากาศ
อืม
นะฮะบนพรมแดงมาให้ดูคุณรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาเป็นกฎเหล็กที่ห้ามในปีนี้บนพรมแดงคืออะไร
ครับ
เมื่อวานนี้พูดคุยมาในรายการ
อืม ไม่ทราบเหมือนกันเลย
ห้ามเซลฟี่ฮะ
อ๋อเหรอแต่ผมว่าต้องมีคนเขาแอบบ้างไหม
ใช่ ก็น่าจะมีนะอ่ะเดี๋ยวไปลองไปจับตาดูกันนะว่ามีคนแอบเซลฟี่บนพรมแดงกันหรือเปล่าครับ
ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ติดตามครับ อ่ะคุณลองดูนะ เดี๋ยวผมจะอ่าน
ครับ
นะครับเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวานนี้สำหรับเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ หกสิบแปด โดยนักแสดงและก็นักทำหนังก็มาร่วมงานบนพรมแดงเพื่อเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับผมมากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว รวมถึงทีมนักแสดงนำของหนังที่ได้รับเลือกเข้าฉาย เปิดเทศกาลอย่างเรื่อง Standing Standing Tall นะครับนำแสดงโดยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแคทลีนเดอเนิฟครับ ซุปตาร์จากทั่วโลกก็มาร่วมกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแองเจล่าเบบี้นะครับบาลาฟาเอลี่นะครับจูเลียนโมจอห์นเลเจนด์นาโอมิวัตส์ฟานปิงปิงคาลีครอสนะครับนาตาลีพอร์ตแมนลูปิต้ายองโงนะครับรวมถึงโจเอลและอีธานโคเฮนที่เป็นสองผู้กำกับนะครับเจ้าของรางวัลออสการ์ก็รับหน้าที่เป็นประธานกรรมการครับ แล้วก็ยังมีคณะกรรมการที่เป็นนักแสดงผู้กำกับ และก็ศิลปินชื่อดังจำนวน เจ็ด คน รวมถึงเจคจิลันฮาวนะครับกิลเยโมเดลโตโรนะฮะแล้วก็เซียนามิลเลอร์ครับ งานก็จะจัดกันทั้งหมดเนี่ย สิบสอง วันด้วยกันนะครับ แล้วก็ผู้กำกับที่มาร่วมงานก็มีจอชมิลเลอร์ด้วยนะครับ กับทีมนักแสดงที่จะมาโปรโมทภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันอย่าง
ครับ
Mad Max Fury Road เขาบอกสนุกจริงๆ คุณผู้ชมต้องไปดูเรื่องนี้นะครับ รวมถึงวูดดี้อาร์เลนก็มานะครับ เพราะว่าจะมีงานรอบปฐมทัศน์หนังเรื่องใหม่ของเขานะครับ Irritation Irritational Man นะครับที่นำแสดงโดยเอมมาสโตนแล้วก็วาคีนฟินิกซ์ด้วยนะครับแล้วก็มีหนังที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็น Macbeth นะฮะหนังดราม่าดัดแปลงมาจากบทละครของวิลเลียมเชคสเปียร์ที่นำแสดงโดยไมเคิลฟาสเบนเดอร์นะครับแล้วก็มาริออนคอร์ติยาสอีกด้วยนะครับแคโรลฮะเรื่องนี้ก็น่าติดตามนะครับ เป็นหนังเลสเบี้ยนย้อนยุคครับผมฝีมือการกำกับของทอดเฮย์สนั่นเองนำแสดงโดยเคทบลันเชตนะครับแล้วก็รูนี่มาร่าครับผมก็เป็นตัวเต็ง ที่จะได้รับรางวัลปาล์มทองคำครับ
อื้อหือเยอะจริงๆแต่เมื่อกี้ยังไม่เห็นนะเซลฟี่
เขาห้าม
เขาอาจจะแบบแอบไหม
<laughs> คุณฝรั่งเขาชัดเจน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอ
คุณมาเทียบอะไรกับ
แต่แต่ว่าในงานเขาก็น่าจะมีบ้างนะ เดี๋ยวผมไม่ search แอบก่อน
เขาห้ามบนพรมแดง
อ๋อเหรอแต่แต่ในงานก็ได้ใช่ไหม